สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Super Black JACKYRI เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราก็เก็บอุปกรณ์แคมปิ้งของเราให้พร้อมออกเดินทางโดยเจ้าหมอกดำคันเดิมคันนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามุ่งหน้าสู่ไร่ภูกามยาวปากช่องเขาใหญ่นะครับ เพื่อร่วมงาน Camping Music On the Hill ครั้งที่หนึ่งนะครับ จัดโดยกางเต็นท์กับเฮียหรือเฮียต้นนั่นเองนะครับผมเราก็ออกมุ่งหน้าจากอยุธยาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับผมก็เดินทางมาถึงยังไร่ภูกามยาวนะครับ ก็บรรยากาศร่มรื่นอยู่อ่าเรียบเรียบตีนเขาได้เลยก็ว่าได้นะครับผม ก็เป็นเส้นทางเข้าไปยังในงานนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในงานกันเลยสำหรับงานนี้นะครับก็ไม่มีการจับจองล่วงหน้านะครับ ก็คือคนที่จะมาร่วมงานก็ต้องขับรถเข้ามาหรือ walk in เข้ามาภายในงานเลยนะครับ ซึ่งจำนวนตั๋วมีจำนวนจำกัดนะครับ ก็ถ้าเรามาช้าตั๋วก็จะเต็มนะครับผมเราก็ออกจากอยุธยาตั้งแต่เช้าตรู่นะครับผมก็สำหรับค่าเข้างานในครั้งนี้นะครับ ก็คิดผู้ใหญ่หัวละ สองร้อย บาทนะครับ รวมค่ากางเต็นท์แล้วนะครับ แล้วก็เด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปีเข้าฟรีนะครับ แล้วก็มีเสื้อจำหน่ายตัวละเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ เป็นเสื้อที่ระลึกของงาน Camping Music On the Hill ครั้งที่หนึ่งนั่นเองนะครับ พอเราขับว่าเข้ามาในงานนะครับ ก็เต็มไปด้วยบรรดาพี่ๆนะครับ ที่มาตั้งแต่เช้านะครับ มากางเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะร่วมงานนะครับผมซ้ายมือของเรานี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ แล้วก็เป็นป่าไผ่นะครับผมระหว่างที่เราขับรถเข้ามาภายในงานนะครับ เราก็มองหาเล็งหานะครับ ว่าเราจะตั้งแคมป์กันที่ตรงไหนดีนะครับ และแล้วเราก็ได้ที่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูการกางเต็นท์กันเลย ไปผ้าใบผืนนี้นะครับ ก็กางเป็นครั้งแรกนะครับทำมาเป็นคล้ายๆทามนะครับผมเสาเขาทำ ดี ไอ วาย มาจากเสาไม้ทาสีนะครับ ที่เราคุ้นเคยกันเสาแดงในตำนานหรือเสาส้มในตำนานนั่นเองนะครับ เราก็ลองมากางกันที่ไร่ภูกามยาวที่นี่กันเลยครับผมพอเรากางผ้าใบเสร็จเราก็มาทำการกางเต็นท์ของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้าเคชัวของเรานั่นเองนะครับผม ตอนนี้เรา ทอดลูกชิ้นกินนะครับ เพิ่งกางเต็นท์เสร็จนะครับแล้วก็ ลงมือ กินลูกชิ้นทอดนะครับผม แซ่บๆนัวๆลูกชิ้นส่งตรงจากบุรีรัมย์นะครับผมบุรีรัมย์นะครับผม นี่เป็น แคมป์เรานะฮะ ขอนิ้วหน่อยฮะขอนิ้วหน่อยฮะดีๆนะครับผมดีๆนะครับดีๆนะครับ หลังจากเรากินลูกชิ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ออกมาข้างนอกงานนะครับผมเพื่อมาขี่รถเล่นนะครับ มาชมบรรยากาศธรรมชาติสวยๆนะครับเขียวชอุ่มสองข้างทางนะครับผมแล้วก็ได้ไปพบกับวิวข้างถนนนะครับที่เราก็ ไม่รู้ว่ามันจะมีนะครับแต่เราก็สามารถเจอมันได้นะครับเราก็ จัดการลงไปถ่ายรูปนะครับเก็บเป็นภาพความทรงจำกับน้องชายนะครับผมเราก็ออกเดินทางกันต่อเพื่อตามล่าหาน้ำตกนะครับแต่แล้วเราก็ต้องมาแวะจุดนี้ครับผมตามล่าหาน้ำตกมานะครับตอนนี้จอดข้างทางนะครับ เป็นลำธารนะครับเย็นเย็นมากครับตอนนี้ เข้ามาลึกมาก จากจุดกลางเต็นท์ของเรานะฮะ ระหว่างทางครับผม เราก็เดินทางกลับเข้ามายังที่พักของเรานะครับก็ เป็นช่วง บ่ายสามบ่ายสี่ได้นะครับก็กลับมาเพื่อพักผ่อนเตรียม ร่วมงานตอนเย็นนะครับผมซึ่งมีวงดนตรีมาบรรเลงให้พวกเราฟังนะครับที่ลานกิจกรรมนะครับผมก็กลับมาพักที่เต็นท์ของเราก่อนนั่นเองนะครับ
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่งหัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อรำพึงรำพันถึงแม้
ใครยังมีโทรศัพท์เปิดไฟครับผมอยากเปิดไฟอยากเห็นทุกคนมีไฟครับผมนะ อยากเห็นเยอะๆครับผม
ขอดูดาวเดินแบบ
ก็เดิน
สวัสดียามเช้านะครับ แล้วก็ตื่นมาตั้งแต่เช้านะครับ เพื่อเดินทางขึ้นไปชมวิวนะอ่าจุดชมวิวเขาลูกบาศก์นะครับ ที่ เห็นเขาว่าสวยนะครับ รีวิวว่าสวยแล้วก็บรรยากาศดีนะครับ เราก็ตื่นแต่เช้านะครับ ออกเดินทางพร้อมๆกับพี่ๆที่มาร่วมงานบางส่วนนะครับ เพื่อขึ้นไปบน เขาลูกบาศก์นะครับ เพื่อไปดูวิวต่างๆข้างบนกันนะครับผม นี่ก็เป็นวิวด้านบนเขาลูกบาศก์นะครับ เป็นก้อนหินนะครับ แล้วก็มอง วิวได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะครับ แล้วก็มีการยิง อ่าเมล็ดพันธุ์พืชนะครับ เพื่อปลูกป่านะครับผม เป็นเจ้าหน้าที่พาขึ้นมานะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ที่ช่อง JACKYRI แล้วกลับมาพบกันใหม่ อี พี หน้าแล้วมารอติดตามกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ